มาถึงช่วงข่าวภาคภาษาอังกฤษกับไทย PBS World นะครับ ครูไทยที่สอนในพื้นที่ชนบทต้องทำหลายบทบาทมากกว่าการสอนหนังสือครับ และครูอาร์ตหรือว่าเหมราชสวงสมบัติ เป็นครูนักพัฒนาที่ทุ่มเทให้กับนักเรียนด้วยความมุ่งมั่นที่จะเสริมศักยภาพให้นักเรียนที่ขาดโอกาสในประเทศไทย ติดตามกับคุณจิรภาสุวรรณวิทิตครับ
บอก
ระบอก
เยี่ยม ต่อไป
พลาย
พลาย
กะเธอ
ตัวอะไรนะ
กระเชอ
ผิด ตัวนี้เรียกว่า ชอเชอ พูดสิ
คอ
เชอ เชอ แปลว่าต้นไม้
He's not an ordinary teacher.
ถ้ากะเชอหมายถึง ภาชนะเอาไว้ใส่ของใส่น้ำ
He's also a school developer, giver,
โอเคไหม
and TikTok star. Since Hemara Suangsombat, or Kru Art, has worked at Ban Maka School in Nakhon Ratchasima province, he has fundraised to help improve the quality of students' lives, built a new school fence, lay an outdoor concrete floor, install new drinking water tanks, and more. The reason why he has to fundraise is because of the inadequate budget from the Ministry of Education.
อย่างของเราเด็ก 44 คนเนี่ยปีหนึ่งเราจะอยู่งบอยู่ที่ประมาณ 6 ถึง 8 หมื่นก็อยู่ราวๆนี้เพราะนั้นเราต้องบริหารจัดการทั้งหมดใน 1 ปี รวมทั้งค่าน้ำค่าไฟกิจกรรมทัศนศึกษาลูกเสือการจัดการเรียนการสอนทั้งหมดจะอยู่ในตัวนี้ แต่ในขณะที่โรงเรียนใหญ่เนี่ยเขาก็จะได้งบในหลักแสนหลักล้าน นี่ก็คือความแตกต่างแล้วครับ ทีนี้งบจากส่วนอื่น เช่น งบอาหารกลางวัน งบตัวนี้อย่างเด็กโรงเรียนเรามีอยู่ 44 คน คูณหัวละ 21 บาท เป็นเงินจำนวนหลักร้อย ในขณะที่โรงเรียนใหญ่รายหัวเหมือนกัน 21 บาท เด็กหลักพันก็คูณ 21 เข้าไปก็เป็นหลักหมื่นหลัก บางโรงเรียนนี่เด็กเยอะมาก 4-5 พัน หลักแสนต่อวัน เขาก็ได้กินอาหารที่เยอะมีคุณภาพมากกว่าเรา ในขณะที่เราต้องก็คือบริหารจัดการกันแบบเต็มที่
Apart from actually teaching, teachers in small schools throughout Thailand have other responsibilities. Sometimes those tasks are more urgent than teaching. Another major problem is that one teacher teaches all subjects. Inevitably, students must pay the price, since they are unable to study adequately and effectively. The quality of education for children in small rural areas has gone downhill.
ต้องสอนทุกวิชาต้องสอน